สวัสดีค่ะ <coughs> สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องนะคะ สวัสดีทุกๆท่านนะคะ สวัสดี สวัสดีนะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเข้ามาแล้วนะคะ ก็รบกวนเนาะนะคะ กด กดไลค์ กดแชร์ให้กับข้าพเจ้าด้วยนะคะ โอเคไหมเพื่อนๆนะคะ เดี๋ยวสักครู่นะ เออ ให้มันดูตัวยืดหน่อยนะคะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ สวัสดีเช้าวัน เช้าไหมเนี่ยนะคะ เที่ยงนะคะ เราจะเจอกันตอนเที่ยงนะคะ ในของแต่ละวันที่หน้าเพจเนาะนะคะ ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านเนาะ ถ้าเกิดว่าเข้ามาแล้วนะ รบกวน เอ่อ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ให้กับเราด้วยเนาะนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ มีข่าวอะไรที่น่าสนใจเนาะ เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันนะคะ ว่ามีข่าวอะไรที่เราจะต้องติดตามในวันนี้กัน เออ นะคะ ก็สำหรับสัปดาห์นี้นะคะ สำหรับสัปดาห์นี้เนี่ย คิดว่าข่าวไม่น่าจะส่งผลอะไรมากนักนะคะ อ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ เราลืมแชร์ เดี๋ยวเราขอแชร์ก่อนสักครู่นะคะถ้าถามว่าอาการตอนนี้นะคะ กลับมาเป็นคนปกติหรือยังเนาะนะคะ หลังจากที่ไม่สบายไปเนาะเพื่อนๆนะคะ ก็ต้องบอกว่า ก็ดีขึ้นแล้วนะคะแป๊บหนึ่งนะคะ โอเค มา สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนเนาะนะคะ ถ้าเข้ามาแล้วนะคะ ก็กดไลค์กดแชร์ให้หน่อย ทีนี้มาสรุปข่าวกันนิดนึง สวัสดีค่ะคุณพรวีนะคะ เดี๋ยวสรุปข่าวกันนิดนึงนะคะ วันนี้จะมีข่าวที่เป็นประเด็นที่น่าสนใจนะคะ ก็จะมีในช่วงตอนหนึ่งทุ่มครึ่งนะคะ ก็คือดัชนีภาคการผลิตของรัฐนิวยอร์กนะคะ ซึ่งคาดการณ์ลบ หกจุดสี่ ครั้งก่อน หนึ่งจุดเก้า แปลว่าคาดการณ์เนี่ยเป็นบวกต่อทองนะคะ หรือว่าเป็นลบต่อ ยู เอส ดอลลาร์นั่นเอง เดี๋ยวเราจะคงจะต้องรอดูค่าจริงกันอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าตัวเลขเนี่ยมันจะออกมาเป็นอย่างไรในช่วงหนึ่งทุ่มครึ่ง แปลว่าหนึ่งทุ่มครึ่งนะคะ วันนี้มีข่าว มีข่าวเนาะ ก็ให้เพื่อนๆระมัดระวังในเรื่องของการเทรดกันด้วยนะคะ อ่ะ ทีนี้นะคะ เดี๋ยวเราขอสรุปข่าวสารประจำวันกันเล็กน้อยนะคะ ว่า ราคาทองคำนะคะในตลาดโลกนะคะได้มีการพุ่งขึ้นถึงประมาณ หกสิบสอง ยู เอส ดอลลาร์กันเลยทีเดียวนะคะ ปิดบวกนะคะที่ หนึ่งเก้าสามสอง นะคะ แต่ว่าตอนนี้มีการกระโดดลงมานะคะ มีการลงมาติดลบนะคะ ลงมาประมาณ หนึ่งพัน กว่าจุดแล้วนะคะ ตั้งแต่เช้าลงมาเนี่ยนะคะ ทีนี้นะคะทำไมถึงราคาเนี่ยได้มีการปรับตัวขึ้น ได้อย่างรุนแรงแบบนี้นะคะ ก็ได้แรงหนุนมาจากความต้องการนะคะ การถือสินทรัพย์ปลอดภัยหลังสถานการณ์นะคะ สงครามอิสราเอลฮามาสที่ทวีความรุนแรงขึ้น แล้วก็ เอ่อเสี่ยงที่จะมีการบานปลายมากขึ้นนั่นเองนะคะ โอเคไหมประมาณนี้นะคะ แล้วก็สงครามก็ยังดูว่าจะไม่จบนะคะสำหรับสัปดาห์นี้ทั้งสัปดาห์นะคะ ติดตามต่อนะคะกับสถานการณ์ในเรื่องของสงครามระหว่างอิสราเอลกับกลุ่มฮามาสถ้าสถานการณ์รุนแรงขึ้นราคาทองคำอาจพุ่งได้ต่อนะคะ ส่วนข้อมูลเศรษฐกิจของสหรัฐนะคะ ได้แก่ยอดค้าปลีกผลผลิตภาคอุตสาหกรรม ข้อมูลการเริ่มสร้างบ้าน ยอดขายบ้านมือสองรวมถึงจำนวนผู้ยื่นขอรับสวัสดิการการว่างงานรายสัปดาห์นะคะ เป็นข่าวแสดงว่าสัปดาห์นี้นะคะ ข่าวอาจจะไม่ได้รุนแรงมากนักนะคะ แต่ก็อะไรก็เกิดขึ้นได้นะคะ อย่าประมาทในเรื่องของการเทรดนะคะ ก็เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ เอ่อส่วนอื่นๆนะคะ ก็ยังไม่ได้มีอะไรเนาะวันนี้นะคะ ส่วนเราเดี๋ยวเราจะคงจะต้องรอดูเป็นในลักษณะของรายสัปดาห์กันนิดนึงนะคะว่า point ของสัปดาห์นี้นะคะ มันมันมีประเด็นอะไรที่ที่น่าสนใจบ้างเนาะนะคะ เดี๋ยวสักครู่นะคะเพื่อนๆ apply ก่อน อ่า พรุ่งนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าประเด็นของค่าเงิน ยู เอส ดอลลาร์นะคะ ก็จะมี Core Retail Sale Retail Sale อันนี้เป็นข่าวที่สำคัญเหมือนกันนะคะ ยอดค้าปลีกนะคะ แล้วก็วันอังคารเนาะนะคะ ส่วนวันพฤหัสนะคะ Unemployment Claim เหมือนเดิมนะคะ ก็คือจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานครั้งแรกนะคะ ประจำเดือนนะคะ ซึ่งนะคะค่าที่คาดการณ์นะคะ อันนี้เป็นตัว คาดการณ์สองหนึ่งศูนย์นะคะ ไม่ได้แตกต่างจากของเดือนก่อนมากนักนะคะ ในวันพฤหัสเดี๋ยวรอดูกันอีกทีนึงนะ ว่าตัวเลขจะออกมาเป็นอย่างไรเนาะ เพราะว่าคาดการณ์เนี่ย สองหนึ่งศูนย์ เค ค่าครั้งก่อน สองศูนย์เก้า เค คาดการณ์ไม่ได้ต่างกันมาก ต้องดูค่าจริงนะคะว่าถ้าออกมามากกว่าค่าที่คาดการณ์เยอะมากๆเนี่ยก็อาจจะส่งผลลบต่อ ยู เอส ดอลลาร์แล้วก็บวกต่อทองได้นั่นเองนะคะ แล้วก็ส่วนข่าวอื่นๆก็แสดงว่าสัปดาห์นี้นะข่าวไม่ได้เยอะมากนะคะ ข่าวไม่ได้เยอะมาก คงจะต้องมาจับตากันในเรื่องของภาวะสงครามที่เกิดขึ้นนะคะ ว่าจะสอบบานปลายหรือว่าอะไรพวกนี้หรือเปล่าเนาะนะคะ สวัสดีค่ะคุณนรินทิพย์นะคะ ทีนี้นะคะ ก่อนที่เราจะมาวิเคราะห์กราฟกันนะคะ เราก็ต้องบอกก่อนนะเป็นธรรมเนียมที่เราจะต้องพูดคุยกันทุกๆ ครั้งอยู่แล้วเนาะว่า ไลฟ์นี้นะคะจะเกิดขึ้นไม่ได้เลย ถ้าเกิดว่าไม่ได้รับการสนับสนุนจาก Pepperstone นะคะ Pepperstone เนี่ยก็เป็นสปอนเซอร์ให้กับเรามาอย่างยาวนานนะคะ ก็ต้องขอบคุณ Pepperstone ด้วยนะคะ แล้วก็ Pepperstone นะคะเป็นโบรกเกอร์ที่อยู่ในประเทศไทยมามากกว่า สิบ ปีนะคะ แล้วก็มีทุก license เลยนะคะ แล้วก็ spread ต่ำมากๆนะคะ เหมาะสำหรับที่จะเทรดทองนะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆสนใจนะ สามารถที่จะ กดสมัครตามลิงก์สปอนเซอร์ด้านบนของครูเจี๊ยบได้นะคะ แล้วก็ถ้าสมมติว่าสมัครมาแล้วนะคะ แล้วก็ฝากเงิน หนึ่งร้อย เหรียญนะคะ สิ่งที่เพื่อนๆจะได้รับนะคะ จากการ สมัคร Pepperstone นะคะ ก็จะมีดังต่อไปนี้นะคะ เดี๋ยวเปิดก่อนสักครู่นะคะ สักครู่เดียว อ่า ก็ต้องอธิบายให้เพื่อนๆเข้าใจด้วยเนาะนะคะว่าว่าเออมันก็มีความคุ้มค่าอยู่นะคะ เพื่อนๆไม่ต้องเสียเงินสักบาทเดียวนะคะ ถ้าสมมติว่า ฝากเงิน หนึ่งร้อย เหรียญนะคะ กับ Pepperstone เนาะจะได้คอร์สเรียน Forex ของเราฟรีๆ หนังสือ ebook Forex Trick เข้าห้อง วี วี ไอ พี Signal นะคะ นอกจากนี้นะคะยังแถม อี เอ Normal Grid นะคะ ซึ่งเอ่อ อี เอ Normal Grid ตัวนี้นะคะ ตอนนี้กำลังพัฒนาอยู่ก็คือจะเป็นในลักษณะของการทำเป็น อี เอ Grid นะคะ คือสมมุติว่าเรามองกันว่าช่วงนี้เป็นเทรนขาขึ้นเป็นเทรนขาลงนะคะ อี เอ ตัวนี้จะมีสวิตช์นะคะที่กดเปิด buy only นะคะ เปิด buy อย่างเดียว เปิด sell อย่างเดียว เป็นในลักษณะของ grid แล้วก็ปิดรวบ ปิดรวบแบบนี้นะคะ เหมาะสำหรับคนที่ต้องการความสะดวกสบายในการใช้ อี เอ เนาะนะคะ ก็มีให้เพื่อนๆใช้ได้ฟรีๆ เป็น อี เอ ที่เราคิดขึ้นมาเองนะคะ อ่ะ ประมาณนี้ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆสนใจก็สมัครกันเข้ามาได้นะคะ ทีนี้นะคะมุมมองของทองในวันนี้นะคะ เออต้องบอกก่อนนะเพื่อนๆนะคะ เราเรายังมีภาวะของการเจ็บป่วยนะคะ ก็คือเป็นไข้เนาะนะคะ เรียกว่าเป็นไข้อยู่เบาๆอยู่เหมือนกัน แต่ว่าก็ดีขึ้นกว่าเมื่อวันศุกร์เยอะมากเลยนะคะ ช่วงอันนี้อาจจะประมาณหลงเหลืออาการอยู่ที่ประมาณสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ คือมีไข้บ้างเล็กน้อยนะคะ มีน้ำมูกบ้างเล็กน้อยอะไรเงี้ย แต่ว่าก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้รู้สึกว่าเหนื่อยล้านะคะ ยังสามารถที่จะเข้ามาพูดคุยกับเพื่อนๆได้นั่นเอง ก็อยากจะบอกเพื่อนๆนะคะว่าให้ระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพกันด้วยนะ เพราะว่าช่วงนี้นะคะ ไข้หวัดใหญ่ระบาดหนักมากนะคะ ในพื้นที่ประเทศไทยนะคะ เพราะว่าเนื่องจากอาจจะฝนตกทุกวันแล้วก็เชื้อไวรัสนะคะ ก็จู่โจมพวกเราได้ทำให้มีอาการ ไข้หวัดเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็ไข้หวัดใหญ่นะ ถ้าถ้าเป็นขึ้นมาก็จะค่อนข้างหนักนั่นเองนะคะ เพื่อนๆก็ระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพกันด้วยเนาะ รักษาสุขภาพด้วยนะคะ แล้วก็วันนี้หวยออกเนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆร่ำรวย แล้วก็ถูกหวยทุกๆคนนะคะ โอ้ยเสียงดังจังนะคะ แม่เอ้ยนะคะ อ่ะ พร้อมจะฟังกันหรือยังนะคะ พร้อมจะฟัง คือแนวทางนะคะของทองเนี่ยวันนี้ให้น้ำหนักกับฝั่ง buy นะคะ ให้น้ำหนักกับฝั่ง buy โดยว่าบริเวณที่เราสนใจที่จะ buy เนี่ยมันจะอยู่ในโซนประมาณ หนึ่งเก้าหนึ่งห้า นะคะ แล้วก็ตั้ง stop loss เนี่ยต่ำลงมากว่า หนึ่งพันเก้าร้อย นะคะ แล้วก็ถ้าเป็นไปได้เก็บกำไรอยู่ที่ หนึ่งเก้าสี่ศูนย์ ถึง หนึ่งเก้าสี่เจ็ด นั่นเองนะคะ อันนี้คือไอเดียที่เราให้ไว้สำหรับการเทรดในวันนี้ก็คือยังคงเน้นในเรื่องของฝั่งขา buy เพราะว่าหนึ่งแหละสถานการณ์ในเรื่องของของความไม่แน่นอนของภาวะสงครามที่เกิดขึ้นเนาะระหว่างอิสราเอลกับฮามาสที่ดูว่าเสี่ยงว่าจะบานปลายมากยิ่งขึ้น แล้วก็ถ้าเป็นข้อมูลทางเทคนิคเนี่ยราคามันได้หลุดนะคะ trend line นะคะเรียกว่าหลุดกรอบของ trend line ขาลงขึ้นไปแล้วนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะมุมมองของฝั่งหน้า buy เนี่ยดูว่าเป็นมุมมองที่น่าสนใจนั่นเองนะคะ ก็ยังคิดว่านะคะยังให้น้ำหนักกับฝั่ง buy อยู่นะคะ โอเคไหมเพื่อนๆ อันนี้คือไอเดียในการเทรดสำหรับวันนี้นะคะ พอได้ไหมเนาะนะคะ แล้วก็มีอะไรที่เราจะต้องพูดคุยกันอีกไหมนะคะ หรือว่าคู่เงินอื่นๆนะคะ เดี๋ยวเราดูคู่เงินอื่นๆก่อนสักครู่นะ เผื่อว่าจะมีคู่ไหนน่าสนใจนะคะ อ่าสำหรับ ยู เจ นะคะ เรียกว่ากดไม่ลงกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับ ยู เจ มีการเบรกขึ้นไปเป็นที่เรียบร้อยนะคะ แล้วจะยังไงต่อนะคะ จะมีการแทรกแซงสรุปว่ารัฐบาลญี่ปุ่นนี้ได้แทรกแซงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ตอบไม่ได้เหมือนกันนะ แต่ตอนนี้นะคะ ราคาดูว่านะคะ มีการชะลอตัวลงยังไม่สามารถทำไฮสูงขึ้นได้นะคะ แต่ก็ต้องรอดูสถานการณ์กันอีกทีหนึ่งนะคะว่า ว่าจะเป็นอย่างไร ถ้าในความคิดของเราเนี่ยก็คือยังให้น้ำหนักกับฝั่งเซลล์ แต่ว่าอาจจะต้องรอดูท่าทีที่ที่มั่นใจกว่านี้นิดนึงนะคะ อืม ว่าสถานการณ์จะเป็นอย่างไร คืออย่างแรกเลยตอนนี้มันเกิดสภาวะที่แบบมีความไม่แน่นอน เนื่องจาก ภาวะสงครามใช่ไหม คนต้องการที่จะเข้าไปถือสินทรัพย์ปลอดภัยก็อย่างเช่นทองคำ อีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของ ยู เอส ดอลลาร์นะ มีโอกาสที่จะทำให้ ยู เอส ดอลลาร์แข็งค่าได้มากขึ้นด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆอาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของการเทรดในสัปดาห์นี้กันพอสมควร อาจจะเกิดเหตุการณ์ที่เราไม่คาดคิดอะไรอย่างนี้ขึ้นมาก็ได้เนาะนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ระมัดระวังในเรื่องของการเทรดกันนิดนึงนะคะ ระมัดระวังในเรื่องของการเทรดกันด้วย โอเคไหม อ่านะคะ แผนทองให้ไปแล้วนะคะ แล้วก็มีอะไรอีกไหมเนาะนะคะ ที่เราจะต้องพูดคุยกันนะคะ ส่วนอื่นๆ สัปดาห์นี้นะคะ ก็ถือว่าไม่ได้มีข่าวอะไรที่รุนแรงมากนักนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะ ก็จะมีข่าวในช่วงหนึ่งทุ่ม ครึ่งนะคะ ในช่วงหนึ่งทุ่มครึ่งนะคะ เหมือนที่เราบอกนะ ก็ให้เพื่อนๆระมัดระวังในเรื่องของการเทรดกันด้วยนะคะ แล้วก็เป้าหมายของทองได้บอกกันไปแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะยังไม่ได้มีข่าวในส่วนของญี่ปุ่นนะคะ ที่ เอ่อรอดูว่าจะเข้ามามีการแทรกแซงอะไรหรือเปล่า ซึ่งตอนนี้เรายังไม่เห็นนะคะ เรายังไม่เห็นข่าวตรงนั้นนะคะ แล้วก็หลายๆคนนะคะ ก็มีลักษณะของการดูหรือว่าจับตาในเรื่องของความตึงเครียดในสงครามระหว่าง อิสราเอลกับฮามาสนั่นแหละนะคะว่าสถานการณ์เนี่ยจะออกมาเป็นอย่างไรต่อไปนะเออเดี๋ยวคงจะต้องรอดูว่ามันจะจบกันอย่างไรอ่ะแต่ตอนนี้ท่าทางว่ามันจะยังไม่จบอ่ะนะคะมันยังสอกเขาว่าจะแบบบานปลายมากขึ้นเออถ้าบานปลายมากขึ้นนะทองก็จะมีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นต่อได้นั่นเองนะคะอันนี้ก็คือสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นเนาะ อ่ะประมาณนี้แหละนะคะเพื่อนๆก็หวังว่านะคะไลฟ์นี้นะคะน่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกๆท่านเนาะนะคะ โอเคนะคะก็พยายามจะทำตัวให้เฟรชชี่มากขึ้นนะคะเพื่อนๆเพราะว่า เพราะว่าต้องบอกตรงๆนะคะว่าสภาพร่างกายเนี่ยยังไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์มากนักนะคะแต่ก็สามารถที่จะมาพูดคุยกับเพื่อนๆได้นะคะอาจจะเป็นเพราะว่าเรานอนดึกนี่แหละนะคะเดี๋ยวเราคงจะต้องปรับปรุงร่างกายในส่วนนี้กันหน่อยนะคะเพราะว่าพออายุมากแล้วนะ ก็ไม่ได้แข็งแรงเหมือนสมัยเด็กๆเนาะนะคะก็ต้องต้องระมัดระวังการไม่มีโรคนะคะการไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐนะคะแล้วก็ระมัดระวังในเรื่องของการเทรดกันด้วยวันนี้หวยออกด้วยนะเออเพื่อนๆนะคะก็ขอให้โชคดีนะคะร่ำรวยถูกหวยทุกๆคนนะคะแล้วก็ถ้าสนใจที่จะเข้าห้อง วี วี ไอ พี ของครูเจี๊ยบนะคะก็แอดไลน์กันเข้ามาได้โอเคไหม เข้าใจตรงกันนะคะแล้วก็ขอให้สัปดาห์นี้ตลอดทั้งสัปดาห์นะคะเป็นสัปดาห์ที่พบเจอแต่กำไรนะคะโชคดีมีกำไรทุกๆท่านนะคะแล้วก็เจอเราได้ในทุกๆวัน ทุกๆวันเลยนะคะตอนเที่ยงนั่นเองนะคะโอเคสำหรับวันนี้นะคะก็จะขอลาไปก่อนเนาะนะคะขอบพระคุณเพื่อนๆมากนะคะไปแล้วบ๊ายบาย